สวัสดีค่ะ จันปารีสนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านทั่วโลกนะคะ จันปารีสก็พาขึ้นเขาไปดูน้ำตกค่ะ นะคะ ได้ยินเสียงน้ำตก น้ำตกที่ทำขึ้นมานะคะ สูงมากเลยนะคะ แต่มีลิฟต์ ให้ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดู วิวกันตรงนั้น ไปดูน้ำตกค่ะ ไปดูน้ำตก
How do you get up there then?
อยู่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะคะ ดูน้ำตกนะคะ เดี๋ยวพาไปชมวิวตรงนั้นก่อนนิดหนึ่งนะ ดูน้ำตก เดี๋ยวพาขึ้นไปนะคะ
Hein, Yanis?
Ah, papa, il a fait des photos avec des Japonais.
J'ai dû faire en même temps.
ขึ้นไปข้างบนจะได้เห็นชัดๆนะคะ เดี๋ยวพาขึ้นไปนะ เดี๋ยวพาขึ้นไปด้านบนเพราะจะได้เห็นวิวชัดดูค่ะ นะคะ ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวพาขึ้นไปนะ ไม่เห็นชัดเท่าไหร่ ขึ้นไปอีก ดูวิวชั้นบนดีกว่านะคะ เดี๋ยวค่อยลงมาถ่ายรูปกัน สวยนะคะ ร่มรื่นเย็นตานะ มีดอกไม้ด้วยนะคะ ดอกไม้สวยๆ ธรรมชาตินะคะ ใครที่ชอบธรรมชาตินะคะ เชิญนะคะ เมืองนีสนะคะ เมืองนีสทางใต้ของประเทศฝรั่งเศสนะคะ อู้ดูค่ะ สวยไหมคะ วิวค่ะ ยอดวิว สำหรับจันปารีสก็ชินกับการเดินนะคะ ก็ ขึ้นแค่นี้ก็คงไม่เป็นไรนะคะ เราไปดูกัน น้ำตก เพื่อนรออยู่ข้างบนแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเพื่อนขึ้นลิฟต์มา ให้รอแป๊บหนึ่ง เพราะว่า ขอถ่ายคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆทั่ว FC ทั่วโลกได้ดูได้เห็นได้ชมกันนะคะ ดูค่ะต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุด <laughs> สวยงาม ก็ ดู สวยมากอุ้ยมีนกบินข้าม สวยมาก นะคะ เย็นมากเลยค่ะ เย็นสบายมากเลย นะคะ เฮ้ยนกนกนก ดูค่ะ สวยงามนะคะ สูง และต้องขึ้นไปอีกนะคะ พาชมน้ำตก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสำหรับ ยอด วิวยอดไลค์ยอด Subscribe นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ FC ทั่วโลกเลยนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จันปารีสนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จันปารีสด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆ ทุกท่านนะคะ ที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ